ลงด้วยคำว่า เว้นแต่ แล้วข้อความก็ตัดจบไปเลย
เว้นแต่แล้วก็หายไปเลยเหรอคะ
ใช่ครับคำว่าเว้นแต่ที่ค้างคาใจนี่แหละครับ คือหัวใจของปฏิบัติการนี้ มันไม่ได้บอกว่าทำได้ แต่สร้างช่องว่างให้คนอ่านคิดต่อเอาเอง มันบีบให้ฝั่งผู้นำกัมพูชาต้องจินตนาการถึงสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุดว่า เงื่อนไขพิเศษนั่นมันคืออะไร ความหวาดระแวง ความกลัวที่เกิดขึ้นในใจของเขาเอง จึงรุนแรงกว่าคำขู่ใด ๆ ทั้งสิ้นครับ
โอ้โห คือใช้ช่องว่างของข้อมูลมาเป็นอาวุธได้เลย
ใช่ครับ เป็นการสร้างแรงกดดันมหาศาล โดยเราไม่ต้องเสียกระสุนเลยแม้แต่นัดเดียว
แล้วแรงกดดันนี้ก็ไม่ได้มาจากข้างนอกอย่างเดียวใช่ไหมคะ เหมือนว่าข้างในบ้านของเขาก็มีปัญหาอยู่แล้วด้วย
ถูกต้องที่สุดครับ สถานการณ์มันซับซ้อนขึ้นไปอีก เพราะในขณะที่ผู้นำกัมพูชากำลังระแวงภัยจากภายนอก ภายในประเทศของเขาก็เริ่มมีเสียงที่ไม่พอใจดังขึ้นเรื่อยๆ มีอินฟลูเอนเซอร์ชาวกัมพูชาที่ใช้ชื่อว่าจิ้งจอกเมคา ออกมาทำคลิปเรียกร้องเลยนะครับ ให้ทหารกัมพูชาหยุดปกป้องอำนาจฮุนเซน เขาให้เหตุผลว่าสงครามครั้งนี้ไม่ได้ทำเพื่อประชาชน แต่ทำเพื่อรักษาอำนาจของคนคนเดียว
นั่นเป็นแค่เสียงจากคนในโซเชียลมีเดีย หรือว่ามันสะท้อนไปถึงทหารที่อยู่หน้าแนวรบจริง ๆ ด้วยคะ
สะท้อนอย่างชัดเจนเลยครับ มีคลิปเสียงหลุดออกมาจากทหารกัมพูชาที่อยู่ตามแนวชายแดนจริง ๆ พวกเขาตัดพ้อเรื่องการขาดแคลนทั้งอาวุธและเสบียง รู้สึกเหมือนถูกส่งมาตายโดยที่ไม่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเลย แต่ที่น่าตกใจที่สุดคือ มีทหารบางส่วนถึงกับชี้เป้าบอกตำแหน่งบ้านพักของฮุนเซน แล้วบอกให้ทหารไทยยิงไปที่นั่นเลย เพื่อให้สงครามมันจบ
โอ้โห ถึงกับชี้เป้าให้ยิงผู้นำตัวเองเลยหรือคะ สถานการณ์เปราะบางมาก ๆ เลยนะคะนั่น
ครับ ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้อย่างภาพนะครับ สถานการณ์ของผู้นำกัมพูชาตอนนั้น ก็เหมือนคนที่กำลังต่อยตีกับศัตรูอยู่นอกบ้าน แต่ในบ้านของตัวเองก็กำลังมีไฟลุกไหม้อยู่ เสียงของประชาชนและทหารของเขาเอง อาจจะเป็นภัยคุกคามที่น่ากลัวกว่าปฏิบัติการทางทหารของไทยเสียอีกครับ
พอเห็นว่าฝั่งเขากำลังมีปัญหาภายในแบบนี้ หลายคนอาจจะมองว่าการที่กองทัพไทยส่ง เอฟ สิบหก เข้าไปโจมตีเป้าหมายลึกถึงแพร่ตะบอง เป็นการกระทำที่รุนแรงเกินไปหรือเปล่าคะ ในสายตาชาวโลก เราจะกลายเป็นผู้รุกรานไปไหมคะ
เป็นข้อกังวลที่สมเหตุสมผลมากครับ การส่งเครื่องบินรบไปทิ้งระเบิดในดินแดนประเทศอื่น ฟังเผินๆอาจจะดูเหมือนเป็นการรุกราน แต่ในหลักการสากลแล้ว สิ่งที่กองทัพไทยทำในครั้งนี้ กลับเป็นการกระทำที่เรียกว่า สิทธิในการป้องกันตนเองเชิงรุก และถือเป็นการกระทำที่จำกัดความเสียหาย และเปี่ยมด้วยมนุษยธรรมอย่างยิ่งครับ
คำว่าเปี่ยมด้วยมนุษยธรรมกับการทิ้งระเบิดฟังดูขัดแย้งกันจังเลยค่ะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ คือกองทัพอากาศได้ยืนยันชัดเจนนะครับว่าเป้าหมายของปฏิบัติการครั้งนี้ไม่ใช่พื้นที่ชุมชน ไม่ใช่บ้านเรือนประชาชน แต่เป็นคลังอาวุธและกระสุนที่จังหวัดพระตะบอง โดยเฉพาะ เจตนาก็คือเพื่อลดทอนขีดความสามารถของฝ่ายกัมพูชา ไม่ให้นำอาวุธเหล่านั้นมาใช้โจมตีทหารและคนไทยของเรา เป็นการตัดไฟแต่ต้นลมครับ มีคำเปรียบเทียบที่ผมว่าเห็นภาพมาก เขาบอกว่าการทำลายกระสุนปืนใหญ่ หนึ่งร้อย นัดในคลัง เป็นการกระทำที่มีมนุษยธรรมมากกว่าการรอให้กระสุนทั้ง หนึ่งร้อย นัดนั้น ถูกนำมายิงใส่หมู่บ้านและผู้คนครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ คือเป็นการยับยั้งความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นในอนาคต
ถูกต้องครับ
ถ้าอย่างนั้นพอจะเปรียบเทียบให้เห็นภาพได้ไหมคะว่า การกระทำของเรากับสิ่งที่ฝั่งกัมพูชาทำในตอนนั้น มันต่างกันอย่างไร
โจมตีเป้าหมายทางทหารที่ชัดเจน ในขณะที่ฝั่งกัมพูชาตอบโต้ด้วยการใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นอาวุธที่ออกแบบมาเพื่อยิงแบบปูพรม มันไร้ทิศทางและไม่มีความแม่นยำเลย เขายิงสาดเข้ามาในพื้นที่ชุมชนของไทย ทำให้บ้านเรือนประชาชนเสียหายอย่างที่เราเห็นภาพจากกล้องวงจรปิด ที่บ้านหลังหนึ่งในอำเภอโคกสูง ที่พังเสียหายทั้งหลัง นี่คือความแตกต่างระหว่างการมุ่งเป้าไปที่การทำลายศักยภาพทางทหาร กับการโจมตีแบบไม่เลือกเป้าหมายครับ
ชัดเจนเลยค่ะ แล้วเรื่องที่เขากล่าวหาว่าเราใช้ระเบิดพวงล่ะคะ คำนี้ฟังดูน่ากลัวมาก มันคืออะไรกันแน่คะ
คำว่าระเบิดพวงหรือ cluster bomb เป็นคำที่ฝ่ายกัมพูชาใช้ในเชิงโฆษณาชวนเชื่อ เพื่อให้ภาพลักษณ์ของไทยดูโหดร้าย แต่ในความเป็นจริง อาวุธที่กองทัพบกชี้แจงว่าใช้เนี่ย คือกระสุนปืนใหญ่แบบทวิภาคหรือ ดี พี ไอ ซี เอ็ม ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันไม่ใช่การวางกับดักระเบิด แต่ให้ลองนึกภาพว่าเป็นกระสุนลูกซอง ขนาดใหญ่ที่ยิงจากปืนใหญ่ เมื่อกระสุนลูกใหญ่ตกกระทบเป้าหมาย มันจะแตกตัวเป็นกระสุนลูกเล็กๆจำนวนมากและระเบิดทันที มันถูกออกแบบมาให้ระเบิดทันที ไม่ได้มีเจตนาให้ตกค้างเป็นอันตรายในระยะยาวเหมือนทุ่นระเบิดครับ
อ๋อ เป็นการบิดเบือนเพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดนี่เอง
ใช่ครับ และนั่นทำให้จุดยืนของไทยในการเจรจาแข็งแกร่งมาก เรายืนยันในหลักการ สาม ข้อมาโดยตลอด คือ หนึ่ง กัมพูชาต้องหยุดยิงก่อน สอง การหยุดยิงนั้นต้องต่อเนื่อง และ สาม ซึ่งสำคัญมากคือ ต้องเก็บกู้ทุ่นระเบิดที่พวกเขานำไปวางไว้อย่างโหดเหี้ยม เช่น การนำไปแขวนไว้ตามกิ่งไม้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้ในหลักสากลครับ
เมื่อเราดำเนินยุทธศาสตร์อย่างหนักแน่นแบบนี้ ผลลัพธ์ที่จับต้องได้มันเป็นอย่างไรบ้างคะ เราได้เปรียบขึ้นจริงไหมในสนามรบ
ผลลัพธ์ชัดเจนมากครับ เราได้รับชัยชนะในเชิงยุทธศาสตร์อย่างมีความหมายเลย กองทัพไทยสามารถเข้าควบคุมพื้นที่สูงที่เป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญได้ทั้งหมด ตั้งแต่เนิน สามห้าศูนย์ เนิน สองสองห้า ช่องอานม้า ภูมะเขือ ไปจนถึงพื้นที่หมู่บ้านตามแนวชายแดน การควบคุมพื้นที่สูงเหล่านี้ ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆ ก็เหมือนกับการที่เราได้ขึ้นไปยืนอยู่บนหลังคาบ้านของข้าศึกครับ เรามองเห็นทุกการเคลื่อนไหวของเขา
ขณะที่เขามองเราไม่เห็น
ใช่ครับ มันช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กำลังพลและประชาชนของเราได้อย่างมหาศาลเลย
ได้ยินเรื่องราวที่น่าประทับใจที่เนิน สามร้อยห้าสิบ เกี่ยวกับวีรบุรุษของเราด้วยใช่ไหมคะ
ครับ เป็นเรื่องราวที่น่าภาคภูมิใจและสะท้อนหัวใจของทหารไทยได้ดีที่เนิน สามร้อยห้าสิบ เราได้สูญเสียวีรชนท่านหนึ่งคือจ่าเริง ท่านมีความตั้งใจอย่างแรงกล้าที่จะนำธงชาติไทยขึ้นไปปักบนยอดเนินนั้นให้ได้ แต่ท่านก็มาเสียสละชีวิตไปเสียก่อน แต่ภารกิจนั้นไม่ได้จบลงครับ เพื่อนทหารของท่านได้สานต่อปณิธานนั้น สู้รบจนสามารถยึดเนิน สามร้อยห้าสิบ คืนมาได้ และนำธงชาติไทยขึ้นไปปักบนยอดเนินได้สำเร็จตามความตั้งใจของจาเริง
ฟังแล้วก็รู้สึกตื้นตันใจมากค่ะ
ครับ นี่ไม่ใช่แค่การยึดพื้นที่นะครับ แต่มันคือการทวงคืนศักดิ์ศรีและทำตามคำสัญญาระหว่างเพื่อนร่วมรบ เป็นสัญลักษณ์ของความเสียสละเพื่อแผ่นดินไทยอย่างแท้จริง
แล้วชัยภูมิที่ได้เปรียบในสนามรบ มันส่งผลไปถึงโต๊ะเจรจาด้วยไหมคะ อำนาจต่อรองของเราดีขึ้นไหม
ส่งผลโดยตรงเลยครับ ความแข็งแกร่งในสนามรบสร้างความแข็งแกร่งบนโต๊ะเจรจา เรื่องนี้เห็นได้ชัดจากการเจรจาคณะกรรมาธิการเขตแดนทั่วไป หรือที่เรียกว่า จี บี ซี ครับ
จี บี ซี คืออะไรเหรอคะ
คือคณะกรรมาธิการเขตแดนทั่วไป เป็นกลไกทวิภาคีที่มีอยู่เดิมระหว่างไทยกับกัมพูชาครับ ความสำคัญมาอยู่ตรงนี้ครับ ตอนแรกฝ่ายกัมพูชาพยายามจะยกระดับเรื่องนี้ให้เป็นปัญหาระหว่างประเทศ ต้องการให้เจรจาในประเทศที่ สาม แต่ฝ่ายไทยเรายืนกรานว่านี่เป็นปัญหาระหว่างเราสองประเทศ และต้องเจรจากันผ่านกลไก จี บี ซี ที่จังหวัดจันทบุรีเท่านั้น
แล้วผลก็คือ
ท้ายที่สุดแล้วกัมพูชาต้องยอมเดินทางมาเจรจาที่จันทบุรีครับ ก็เป็นการยอมรับโดยนัยว่าอำนาจต่อรองของเราเหนือกว่า และเรากำลังเจรจาจากจุดยืนที่แข็งแกร่ง แม้บรรยากาศภายนอกจะดูเป็นมิตร แต่ในห้องประชุมจุดยืน สาม ข้อของไทย ยังคงหนักแน่นและไม่มีการประนีประนอมครับ
พอฟังมาทั้งหมดนี้ ภาพชัดขึ้นมาเลยค่ะว่า นี่ไม่ใช่แค่การปะทะกัน แต่เป็นการรบในสงครามยุคใหม่ที่เกิดขึ้นพร้อมกันถึง สาม สมรภูมิเลย ทั้งสมรภูมิรบจริง สมรภูมิข่าวสารออนไลน์ และสมรภูมิการทูต ซึ่งดูเหมือนว่ากองทัพไทยปฏิบัติการได้อย่างมีประสิทธิภาพในทุกมิติเลยนะคะ
ใช่ครับ และบทเรียนสำคัญที่สุดที่เราทุกคนในฐานะประชาชน สามารถเรียนรู้จากเรื่องนี้ได้ก็คือ พลังของความชัดเจนและความหนักแน่นครับ ความสำเร็จของกองทัพและรัฐบาลในครั้งนี้ มาจากเป้าหมายที่ชัดเจน หลักการที่ไม่โอนอ่อน และการสื่อสารที่ตรงไปตรงมาเพื่อตอบโต้ข่าวลวง
แล้วในฐานะประชาชนเราจะมีส่วนร่วมได้อย่างไรบ้างคะ
หน้าที่ของเราจึงไม่ใช่การตื่นตระหนกหรือหลงเชื่อไปกับข่าวลือต่างๆ ครับ แต่คือการสร้างความชัดเจนในใจเราเอง ด้วยการเปิดรับข้อมูลอย่างรอบด้านทำความเข้าใจถึงเหตุผลที่อยู่เบื้องหลังการกระทำต่างๆ และไม่หวั่นไหวไปกับโฆษณาชวนเชื่อ การมีความเข้าใจที่ถูกต้อง และสนับสนุนกองทัพของเราด้วยความเชื่อมั่น นี่คือวิธีการสนับสนุนประเทศและเหล่าทหารหาญดีที่สุดครับ เพื่อสร้างความปลอดภัยที่ยั่งยืนให้กับลูกหลานของเราทุกคน
เป็นบทสรุปที่ให้แง่คิดดีมากค่ะ
และสุดท้ายนี้ผมอยากจะฝากคำถามสำคัญที่เราทุกคนควรขบคิดกันต่อไปก็คือ สันติภาพที่แท้จริงและยั่งยืนบนชายแดนแห่งนี้ มีหน้าตาเป็นอย่างไรครับ มันเป็นเพียงแค่การหยุดยิง หรือจำเป็นต้องเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากภายในของประเทศกัมพูชาเอง และประเทศไทยของเราควรมีบทบาทอย่างไรในอนาคตนั้น
เป็นคำถามที่ลึกซึ้งและชวนให้ขบคิดต่ออย่างยิ่งค่ะ ท่านผู้ฟังสามารถร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้อย่างสุภาพนะคะ และอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และแชร์ตินยืน สามร้อยหกสิบ เพื่อให้เราไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวที่สำคัญ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูง และขอบคุณทุกท่านที่ติดตามการเจาะลึกของเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ